ผู้จัดการเผยสาเหตุหลังรัศมีแขโพสต์แรงประกาศพร้อมหย่าสามีชาวสวีเดน กลายเป็นประเด็นฮอตขึ้นมาทันทีค่ะ เมื่อดาราอารมณ์ดีอย่างรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น ที่อยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมาโพสต์ข้อความแรงประกาศพร้อมหย่าสามีว่า ถ้าจะทำงานแล้วอยู่ไกล แล้วมันเป็นปัญหามาก การเดินทางก็ไม่ได้ใกล้ๆ ไปทีก็ได้แค่ ห้าถึงเจ็ด วัน ถ้าเราไม่ไหว เรายินดีจบความสัมพันธ์ แฮชแท็กพร้อมหย่า พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้อีกว่า ถ้ามันยากก็แค่แยกย้าย ทำเอาหลายคนต่างแสดงความห่วงใยและต่างถามไถ่กันอย่างล้นหลามว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่จะลบโพสต์ดังกล่าวไป ล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวได้เปิดเผยกับทางข่าวสดออนไลน์ถึงสาเหตุดังกล่าวว่า ยังไม่ได้ทราบรายละเอียดที่เกิดขึ้น แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นแค่การงอนกัน เพราะต่างฝ่ายต่างอยู่ไกล ประกอบกับรัศมีแขเองก็ทำงานหนักถ่ายละครถึงสามเรื่องคงจะน้อยใจ พอน้อยใจก็โพสต์แต่พอคิดได้ก็ลบทิ้ง